สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บนขู่สู่คนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสวรรค์เนาะมื้อนี้เฮาก็มานะคือเก่าพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาก็สิมาลองเปิดเบิ่ง ปั๊มน้ำบาดาลนะคะตอนนี้กำลังเห่อนักเลยตอนนี้ <laughs> เปิดทั่วเมื่อวานนี่แม่เพิ่นเปิดบ่หลายรอบเนาะมื้อนี้ก็อยู่นาก็สิเที่ยวเปิดประจำประจำอะไรเนาะให้ให้ ให้ฮูมันหรือว่า อันนั้นมันกว้างขึ้นเนาะพี่น้องแล้วก็สิเอาปลามาปล่อยพร้อมซื้อปลามา ห้าร้อยบาทเนาะมื้อนี้ แสนห้าแสนหกเลยพี่น้องห้าร้อยบาทเนาะเดี๋ยวเราสิมาเปิดเบิ่งตอนนี้ก็ บ่ค่อยมีแดดปานใดเนาะก็สิลองเปิดเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องว่าสิได้จักนาทีเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งมาชมกันเลย นี่เนาะพี่น้องพ่อเพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดแต่อ้อมนี่แหละนี่ อ้อมนี่แล้วก็ เฮ็ดอันนี้ไว้เนาะ เพราะว่าท่อมัน
เบิ่งจะลองเปิด
ท่อมันบ่ค่อยอันนั้นปานใด
เปิดก่อน เปิดมันก่อนจะได้จักนาที
ให้พระเอกเปิดก่อน แดดบ่มี เดี๋ยวผู้แหละสิเฮ็ดอันหลังคาให้มันมองนี่ค่ะ เฮ็ดหลังคาให้มันเนาะ มาถึงไปก็สิมีห้องน้ำได้พี่น้องบัดนี้เนาะ หัดจังยามใดน้ำยังบ่ขึ้นแดดบ่มีแต่ว่า มีบ่เสียงน้ำ
เออ
ลมเย็นดีพี่น้องเอ้ย เย็นแฮง อะไรน้ำก็รู้สึกว่าน้ำบ่เต็มท่อปานใดเนาะเพราะว่าท่อมันใหญ่บ่ ท่อสามจุดห้าไอ้ยาม จับเวลาให้แน่จังนาที บีบให้ยังอะนะ เปิดล้นเปิดล่มล้นแล้วเนาะพี่น้องมันก็ไหลลงไปทางหนองเอาคนแหละยามแล้งบานี้กาสมมติว่า บ่อมันนั่นหูมันกว้างมันใหญ่ขึ้น
คือซื้อ
มันก็สิโอเคอยู่เลย
ซื้อท่อลงมาปุ๊บแล้วไป
นิ่งไปหันเนาะเวลาเขายังนิ่งลงเขาก็ใส่ท่อนิ่งลงไปพุ่น น้ำก็ใสใสนะ ก็สิสะดวกสบายขึ้นกว่าเก่าแล้วเนาะบัดนี้
น้ำเบิดแล้ว
บ่แดดบ่มี น้ำสิไปเบิดเปิดจวกเบิดสิไปเบิดแล้วมันก็ มันก็เบิดกันแล้วถ้าเบิดไวปานนั้น แดดมันบ่ค่อยมีนี่อันนี้มัน จังโมงเลยฮอดหรือว่าสิบโมงหรือเก้าโมง
แปดโมงกว่า
แปดโมงกว่า อ่ะแปดโมงกว่าหนึ่งเนาะ บางเทื่อแม่เพิ่นแบบเสียดายน้ำนะพี่น้องก็บ่อยากค่อยเปิด ให้มันลงถิ่มไปบันไดเนาะ คันยามแรงนี่ก็ใครอยู่ต้องให้เปิดลงให้มัน ใส่นองเฮาปลาสิได้ใหญ่ขึ้นนองบ่บก หัวนองเฮาปีนี้คือดินทรายมันไหลลง มันไหลลงใส่หลายเลยเนาะ
สิบนาทียังบ่ฮอดเบิดแหละ
จังนาทีเลย
แล้วก็ได้หนึ่งนาที
อืม บ่ปานนั่นดอกเห็นว่าก็ได้
ตัวนี้เลย
เปิดที่หนึ่งน่ะเต็มทางทางกว่าอันนี้เนาะแล้วก็สิปิดไว้แต่จักเบิดบ่เบิดแต่ก็มีแต่สิปิดไว้ตลอด อีพอลุงเราว่าให้เปิดไว้ตลอดโลด เพราะว่า ให้หูมันใหญ่ขึ้นเราว่า ให้หูมันใหญ่
เที่ยวเปิดเที่ยวเปิดวะ
อืมเจ้าเปิด
ถ้าหน้ามันเบิดเปิดใหม่
อืมปิด
ปิด
ปิดแล้วก็
ประมาณสิบห้าสิบหกนาที
ครึ่งชั่วโมงอ่าเดี๋ยวอ่าก็เปิดใหม่
ครึ่งชั่วโมง
บ่ว่าดอกสิเปิดเบิดมือเบิดเว้นมันก็บ่แม่นแล้วมันต้องฮู้ทำฮู้ว่าผู้แลนะ
อืม
อันนี้ฮู้สำคาสำแข็งเนี่ยอันนี้นะ สำแข็งอะเด้ เวลาไฟมันมาโบ มันบ่มีแสงแดดเนาะพี่น้องเพราะมันยังเป็นเวลาแปดโมงอยู่เนาะถ้ายามเที่ยงมันก็ไล่จวกๆกว่านี้ดอก
ผมมีแสง
ปิดปะไปปล่อยปลาปะปล่อยปลากะ เห็ดอะเหยาะอยู่ในกระสอบอยู่ ปล่อยเพื่อด่านเปิดพี่น้องว่าเยี่ยมมายาม
เออไฟบ่แห้งมันก็ส่ำนี้ก็โอเคอยู่มันไหล
อืมแต่ยามมื้อแลงเนี่ยบ่ได้แล้วได้นี่ ต้องซื้อถังมาเนาะพี่น้อง
ท่อใหญ่แบบใหญ่แบบนี้พอดีเลยบาทเดียวสองบาทเนี่ยเต็มรถ
อ่ะ แม่นเปิดแป๊บเดียวก็ทางก็เต็มแม่ว่ะแต่ว่าส่วนใหญ่เต็มแล้วก็สิปิด
อู้สำสิอาบน้ำมัน
ไปจัดกงม่วงมาด่วน
ซื้อบะม่วงซื้อหยังมาปลูกแล้วบัด
ม่วงมังมี่ ปะ ปะลงไปปล่อยปลา
โอ้น้ำยังหลายอยู่เนาะ
ไผบ่มีอันนี้นะ
เห็นก็เกาะก็แกะ
มันบ่มีแสงแดด มันบ่มีแสงแดดมันก็เลย
จับนี่เนาะ
บ่แห้ง ล่างโอ้ให้แม่ก่อน
โอ้สั่งเลย
ลองน้ำ
จำนี่มันก็
โอ้
ได้
น้ำก็งามเบิ่งสิ
คุ้มดอก นี่นี่โอ้
ลองอมเบิ่งน้ำยา
ดำ นะ
เออโอเคดิน
พอดี น้ำบ่ได้เค็มนะ
ลองชิมเบิ่งก่อนแต่ว่า
อืม พอดีกิน
กินบ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่ามันน้ำบาดาลเนาะ เฮาบ่ได้กรองบ่ได้หยังมันเป็นนั่นเคลือบนะพี่น้อง
จะไปกินเด้อ
อืม
น้ำมันบ่ได้เค็มเลย
น้ำธรรมดาเนาะรสชาติธรรมดา
วันนี้
ปิดปิดปิด ไปเด้อไปเด้อ เอาปลาไปปล่อยได้แล้วก็พุ่นเลย สิไปหาเบิ่งไม้เบิ่งหยังเนาะบัดนี้
จะ
ตบเสือสบายแล้วเห็นแล้วตากสนี่แล้วก่อน
น้ำ น้ำ น้ำอยู่บ้านบ่มีเสือเอ้ยบ่บ่มี
น่าอยู่บ้านบ่มีใช้
มีไส้เอาอยู่นี่แล้วนี่อยู่นา โอ้
ตอนนี้แดดแห้งเนาะพี่น้องแดดแห้งก็สิเต็มหูเลยเนาะเนี่ย แดดแห้งเนี่ยแดดแห้ง
ได้เป็นเท่าใดพุ้ยเลยได้นี่
แล้วก็จะได้พูดแล้วเป็นบัดนี้ค่ะโอ้ถือว่าหลายอยู่เนาะ
อือ อือ
บ่ได้เอาแบบเฮาบ่มีแบบพูดแบบใหญ่ๆมาลองมาลองไว้ว่ามันสิได้จัก
มีแท่งเด้เนาะเอาขึ้นใส่แท่งมาเนาะ
มีได้สี่ห้า ห้าพูยแม่น ชื่อเอาแท่งอะนะ
เปิดเรื่อยๆให้แล้วให้มันท่อให้มันเปิงเนาะ
อ่ะ คันคันแดดบดมันก็ธรรมดาเออคันแม่นแดดแบบจ้าแห้งก็เต็มท่อพอแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้แดดบดจำนี้
ลงเลยเนาะ
ว่าบ่หลายก็หลายเติบอยู่ใดก็ดีกว่าแบบว่า ดีกว่าแบบอันเฮาอยู่ดีกว่าอยู่เฮือนหลายเท่าว่าง่ายๆก็ได้เนาะอยู่เฮือนน่ะบ่ได้ได้ซำนี้
อยู่หน้านี่ก็ดีแล้วบัดนี้บ่
อืม
บ่ต้องเปลืองไฟ
อืม
ใช้แผงโซลาร์เซลล์มี
ถ้าผ่อนสิมานอนนาได้หอบเสื่อหอบสาดมา
สบายดีพี่น้องวันนี้มานอนน้ำมือทบิด
มาปลุก มาปลุกเคลื่อนโลดอยู่นี่
คันมีเงินบ่ยากเนาะปลูกลังหนึ่ง
พวกเพื่อนบ่ทันแล้ว
ถ้าปลูกปลูกอันน้อยๆนะโมเดิร์นน้อยๆฮะ
จ้า แดดออกมาแล้วจ้า
สะดวกสบาย
แดดออกมาแล้วมันนี่ฮะเด้เห็นบ่ถ้าแดดออกมาเลย
อ๋อ
แห้ง
แดดแห้งก็แห้งว่าสิกลางคืนก็บ่มีน้ำเนาะ
สิบปลายกว่านาทีแหละ
บ่มี ต้อง แต่คืนบ่มีนะต้องหาทางมาลองไว้โลด
อ่า
แต่คืนสิบ่มีน้ำโอ้ได้สามสี่ทางแล้วเนี่ย
สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ
ถ้าแดดค่อยมันก็ค่อย ว่ามันเป็นพลังงานแสงอาทิตย์
มันมีเมฆเดี๋ยวมันมีก้อนเมฆ
ม่านแดดบ่มีเลยแห้งหน่อยลง
มันมีบดมีแดดมื้อนี้ค่ะ
มาเถิด อ่ะเพราะว่ามื้อนี้มันอยากแดดอยากครึ้มอยากบดอยู่
ก้อนเมฆบัก
คันคันน้ำบดใดมันสิดังวู้ดอก บ่
บ่มันบด
บ่มีแดด บ่มีแดดแล้วมันก็ห่วยแล้ว
เฮ็ดเฮ็ดห่านมุงเว้ยเทปูนเนาะคักเนาะ
มอง แม่นแม่น
ซักเสื้อซักผ้า
บัดนี้เฮาสิ
บาย
พาไปปล่อยปลาเนาะพี่น้อง อย่ามาจวดบัดเดียวได้เปียกบ่ได้อัน <laughs> กล้องคอยเนี่ย โอ้ยน้ำเย็นเย็น เย็นแห้งอะไร
น้ำเป็นอะไร
อันท่อมันบ่ค่อยดีเดี๋ยวก็จะเอาท่อบางๆให้เนาะ
อืม
เดี๋ยวก็จะท่อบางแห้งอะไรเออ
มันหักแตกละ
เมื่อวานมื้อน่ะเอาไดลงไปโหลมันหนักน้ำหลด จวกโหลดแตกจวกโหลดได้
มันบาง
เห็นน่ะเห็นน่ะจังเอาไม้ค้ำไว้นี่
เอาโตราคาถูก
เออเชือกกับเชือกแบบว่าพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นรีวิวบ่มีเนาะเห็นพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นเอาแบบเชือกเป็น
สึกผูกได้ที่
สีขาวอืมสีขาว
น้ำหมดไปจ้า
เออปิดได้ไหม
ปิด
บ่แม่นน้ำเบิด
มันบด
มันบด
ปิดปิดเสียดาย
มันบดบ่มีแดดจักดีบ่เนี่ย
เบิ่งเอาเบิ่งก่อน
บ่เห็นแสงจักดี
มันลงไล่ฮอดบ่น้องมันฮอดบ่
เอาเบิ่งจักหน่อย
ฮ้อนแล้ว จังหน่อยจะชื่อท่อมาแล้วก็นิ่งลงพุ่นเวลาเขาอยากเอาลงเขาเด้เวลาอยากเปิดพุ่นก็เปิด นี่
คักอะไรมาเฮ็ดเฮือน
ผู้พ่อพ่อเพิ่นเฮ็ดหัวสวนหัวอยู่พุ่นเนาะพี่น้อง เมื่อนี้หามานะแล้วก็เอามันแก้วมาปลูกเนาะ ทางไทยเพิ่นเอิ้นมันหยังเนาะ
มันเทศ
มันเทศบ่ แม่นเสียมาปลูกใส่คันนาใหม่ค่ะพูนอยู่นู่นน่ะเนาะ แล้วก็ต้นงิ้วต้นมังนุ่นอะไรพี่น้องไว้หยัดมอนหยัดชะนอนแล้วก็จะไปชื่อ
ทำยังไง
พอได้ไปชื่อทางอันราคาห้าร้อยเด้คือแบบเขาซื้อในวัดเด้
อืม
มาตั้งแล้วเอาเข้านี่ก็ได้นี่เนาะ เอามาตั้งไว้ไว้กองน้ำดิ จึงสบาย
เอาพื้นเนาะมีเสื้อยางยาวๆจะนิ่ง
หนึ่งไปโลดหนึ่งขึ้นเที่ยง
นิ่งสบาย
หนึ่งขึ้นเที่ยงแล้วเลย
ซักผ้านี่ก็ตั้งแล้วซักนะ
หลังจากที่ มันบ่แดดมันบ่มีแดดเนาะพี่น้องน้ำกะไหลข่อยเนาะไหลน้อยเดียวถ้ามันมีแดดมันก็จะเต็มท่อแล้วก็จะพาไปเบิ่ง บ่าวลาวเพิ่นปล่อยปลาเนาะเพราะว่า เมื่อนั้นก็ซื้อมาปล่อยแล้ว
โอ้ สี่ สี่สามแสนเลยสี่พันบาทเลยเด้อ
เมื่อน่ะซื้อมาปล่อยแสนหนึ่งเนาะก็ประมาณสามร้อยกว่าบาท เมื่อนี้ก็ แสนปลาย ห้าร้อยหกร้อยบาทนี่แหละพี่น้องห้าร้อยบาทบ่ ประมาณนี้เนาะ
สี่สามแสนเลยเหลืออีกห้าสิบพันกับสามแสนกับพันบาทแล้ว
สิ เอาแม่น อันนี้นี่มันไหลมาฮอดพี่แต่มันบ่ฮอดได้ มันบ่ฮอดหนองมันมาอ่างดูเนาะจุกลุกอะไรบ้าง
ยัง
มันมาอ่างอยู่จุกลุกเนี่ยเลย
เออ
กำลังสิไหลลงมา
อย่ามันเลย
มันต้องใส่ท่อได้ค่ะอยากให้มันฮอดหนองคันบ่ใส่ท่อมันนี่ขี้ดินจูบกินหมดน้ำ
เออ ไก่มันทันได้ทอดเบิดก่อน
เอาให้มันลึงน้ำก่อนบ่
ปลานิลชื่อแบบใหม่ว่าบ่มันแบบใหญ่บ่มัน
แม่นปลานิลซื้อแบบผลตอนมาเรียบร้อยแบบใหญ่เนาะตอนเขาซื้อมาค่ะเพิ่นว่าเป็นปลานิลขี้ไก่เพิ่นว่าโตน้อยๆกับไข่ ลองเหยียบหอยเชอรี่เด้อ <laughs> หอยเชอรี่บ่แง่มเอามาปล่อย
ผม อันนี้
อืม
อ่า อ่าโอ้
นี่เนาะ จกจกจกมันเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็
บักเด้อบักเด้อ
เห็ดอีกอันหนึ่งนะคะป้าคักเลย
ไปยังผู้โดไปคุบเอาไป
โดโดโดปลาลอยน้ำโดไปแม่โดผู้ผู้ลง คันบ่ใส่ถุงจีนนี่สิพาลงดูนี่
เด็ก
ให้มันลื่งน้ำ เพิ่นขายเป็นโตเลยพี่น้อง
โอ้ตายเลยก็มี
ปลาข้าวมันน่ะเพิ่นขายเป็นโต
มีปลาขมันน้ำเนาะ
อืม ปลาข้าวมันช่อง สามถุงแล้วเด้ปลาข้าวมันมันใหญ่ไว
ชุดก่อน ชื่อน้ำคนมาขายเท่าใดก็พนะ
นี่ปลาเก็ตแรก ปลาเก็ตแรก
แสนหนึ่งสิบเอ็ดถุง
ใหญ่
พักบงนะข่อยเอาเคยเอามาเสียบมาเสียบงามสำเร็จสำหนึ่งเป็ดแหบหมดตายคือเก่า
น้ำเดียว
มีปลาน่ะนะ
ยังแต่พักอันนั้นนะบ่ได้เอามาปล่อย พักอัน
เกษตรบ่
พักเกษตรเออแต่ว่าพักบงนะบัวเนาะอยากได้บัวเนาะมาปลูกเนาะ
ปลูกแถวเนาะ
ปลูกแถวกลางเนาะ
ทำงาน อ่ะ
โอ้นี่ปลานิลโอ้ใหญ่
อืม
ไปเอาดอกบัว
โลดนี่ฮะมันใหญ่เลยเด้นี่
อืม ไงแหละ
ปล่อยก่อนมาเลยเอาไปทา
วันนี้จะทุ่งมาเลย
ปล่อยรถ เป็นถุงเดียวเอามาลองเบิ่งเถอะ
เออ
บ่ได้ลายโตดอกเขาเจ้าขายเป็นโตเช้าพันอัน เช้าพันก็ได้บ่หลายสิบปลายโตนะบ่เจ้า
ว่าตีตัวละพัดตัวละ
โตละพันชองพันกีบผู้ใด
ปลาปลาใหญ่ไว
ใหญ่ไว้ให้มันทันใส่ทันกิน
อื
ปล่อยบ้างกินบ้างแหละพี่น้องเอ้ย
ทุงมันเอาไว้
ก็คือสิบ่ได้กินเบิดสุโตดอกมันมันลงน้ำน้ำเบิดเนาะเพราะว่า น้องถ้ามันเป็นน้องน้ำล้นเด้ มันบ่คือแบบว่าจกแบบสี่เหลี่ยมเนาะจกแบบกลมๆสี่เหลี่ยมเลย
บาโด
เก็บถุงไว้เด้อ
บ่าวโดโดทำอะไรบ่าวโดโด
ให้บ่าวลาวเพิ่นเป็นคนปล่อย พูดมันลอยไปกลางน้ำแล้วคนสิลงน้ำแล้ว
มันจะเปียกแล้ว
ดูเลยไปไหนพอ
เอาแหละแต่ท้องตีนตัวเองมาลงแล้ว
แล้วแล้ว
กลับมาพี่ตัวนี้มาจะไปเอาตัวนั้นมามันสิกลางลงหนองกลางละ
ไปจ้า
อืม
ไป
อันนี้น่าจะเป็น ปลาเกล็ดแลบเนาะปล่อยในน้ำตื้นก่อนให้เป็ดกิน <laughs> ไปเด้อไปกลางพูเด้อ โอ้นี่เป็นปลาน่ะปลานวลจันทร์เนาะตัวนี้น่าจะเป็นปลานวลจันทร์
อ้าวตัวตายก็มี
ตัวตายก็มีอะไรเพราะว่ามันพันธุ์ตัวตายมันเนาะ
ตัว
ตัว
พูดทงนะไปแล้วเพราะว่าไม่เคยได้กันแล้ว
เดี๋ยวพอมานอนนาแกะก่อน ตัวนี้ตัวหน่อยสุดเลยตัวนี้ โอ้มันตายนะพี่น้อง
แดดเลย
ลงไปปล่อยบางหันมัน ถุงมันใช้ได้ดีอยู่ได้นี่
โดได้กินปลาไปเลย
มันเห็นบ่โดปลาหันลอยเอาลงลงบ่โด
ไปขุบไม่โดเดี๋ยว
หาเด้โตปลาหาโดโตบางใหญ่นี่หันลอยเอาลงลง
หันปลาตายมันยังไม่เห็นปลาเป็นมันแห้งแล้วแล้วบังโด
ตายสุดเลย
เอาขึ้นรถ เพราะว่าเดี๋ยวหมูมันสิ ตายไปนำ บรรยากาศที่ทงไห่ทงนาอากาศดีหลายทงมือน่ะปาดจวดโลด ฮะ ปลาข้าวมันปลานิลตอนปลานวลจันทร์ปลาเกล็ดแลบหรือว่าปลาหัวใหญ่ แล้วก็ปลา ปลาอย่างน่ะปลากด
เออแกะยังแกะ
เดี๋ยวปลาอัน
ปลาเกล็ดแลบก็มี
จะเอามาจากทงอีก
ห้าหกทง เห็นบ่
มึงก่อนสิ
อันนี้แสนแสนห้ามาก่อนแสนหนึ่ง
โอ้แล้วหรือยามันลงมัน
พี่น้องเก็ดแลบมันบ่ค่อย
น้อย
เนาะมันคือน้องที่กระเจ้าเอาเอารถแมคโครจกจวบจวบรถ มันเป็นสี่เหลี่ยมมันบ่มีหม่องลงค่ะ
โต
สำบาย
ปล่อยให้มันไปน้ำ
ปลาเกล็ดแลบหรือว่าผ่อน
อ๋อ
ไหน
เห็นบ่
เบิ่ง
เอาเอาไปแกะ
เออจะปลาสิ
โอ้นี่ปลาขาวมันนั่นน่ะ
เอออันนี้ อันนี้น่าจะเป็นปลาน่ะนะ
โอ้ ปลาแหละปลากินแลบนี่ฮะ
อ่าไปกันแล้วไปนะแม่ไปเลยไปอยู่กลางน้ำเลย
เดี๋ยวเป็ดก็แหบแนมมันก็ละห่วง
จังหน่อยเป็ดสิกิน คือละหัวกบ
อย่างมันล่างเห็นนะก่อน
<laughs> อันนี้
เออเออเอาไป
ต้นน่ะผัดปาดทิ่ม
ตัวชุดก่อนปาดวะ
ปลาขาวมันน้อยหนึ่งห้าสิบพันได้เลย
ปลา
ดีได้ธงมัน
ปลาข้าวมันบ่แม่นโตสามพันผู้บ่ฮะก็ได้น้อยแท้
แพงเนาะปลาคามันเนาะ
อืมน้อยหนึ่ง
อ่าฮะพี่น้อง
ประมาณหกสิบกว่าโตนี่แหละ
ร้อยกว่าบาท เฮ้ยหอดบ่น้อ
เออก็เจ้าแถมมานำ
อ่า โตละพันบ่ เออโตละพันค่ะเนาะ ใหญ่ไว้ใหญ่ไว้ทงปลา
ฝนตกนี่น้ำล้นนี่เรียบร้อยก็ไปน้ำน้ำคือเขา
เรียบร้อยเบิดเลย
เมื่อวานนี่ปลาซิวยังเอ้ยลูกลูกปลานิลยังบักละลายนะ
อยู่ลุ่มบักหลายนึงเนาะ โอเค
ปลานิล
เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ปลานิลอะปลานิลตอนมาบัดนี้คือสิใหญ่ไว้อยู่
subscribe เนาะหรือว่ากดสั่นกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราเนาะพี่น้องพบกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แดดกำลังออกอีกแล้วพี่น้อง
เนี่ยทงตัวนี้ของขาด
ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพี่น้องขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะที่เข้ามาเบิ่งที่เข้ามาชมคลิปแล้วเข้ามาเป็นกำลังใจตลอดตลอดมาเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีไปแล้วบ๊ายบาย